วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทกองหน้าตัวต่ำสุดอันตราย ที่เน้นทั้งการสร้างสรรค์เกมและการจบสกอร์ นั่นคือ Second Striker หรือกองหน้าตัวที่ 2 ในเกม Football Manager 2026 ครับ บทบาทนี้คือผู้เล่นที่คอยสนับสนุนกองหน้าตัวหลัก และเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้อย่างเฉียบคม Second Striker คือบทบาทที่ยืนอยู่ด้านหลังกองหน้าตัวเป้า Target Man หรือกองหน้าตัวหลัก Advanced Forward โดยมีหน้าที่หลักในการคอยรับบอลและหาช่องว่างในการทำประตู เขาไม่ได้ยืนสูงเท่ากองหน้า แต่ก็ไม่ได้ยืนลึกเท่ามิดฟิลด์ตัวรุกทำให้เขามีพื้นที่ในการเล่นและสร้างสรรค์เกมรุกได้ดี บทบาทนี้เน้นการมีส่วนร่วมในการจ่ายบอลสุดท้าย และการวิ่งเข้าสู่พื้นที่จบสกอร์ เพื่อจบสกอร์ได้อย่างแม่นยำ หน้าที่หลักของ role Second Striker มีหน้าที่หลักในการเชื่อมเกมรุกระหว่างมิดฟิลด์กับกองหน้า โดยจะจ่ายบอลให้กองหน้าหรือวิ่งสอดเข้าสู่พื้นที่ว่าง เพื่อจบสกอร์ด้วยตัวเอง เมื่อเล่นในหน้าที่ Attack เขาจะเน้นการวิ่งเข้าทำประตูอย่างดุดัน และสร้างความอันตรายต่อแนวรับโดยตรง แล้ววิ่งยังไงหรือยืนตรงไหน SS จะยืนอยู่ในตำแหน่ง ST ที่ถอยลงมาเล็กน้อย หรือ AM ที่ดันขึ้นไปสูง การเคลื่อนที่ของเขาเน้นที่หาพื้นที่ว่างเพื่อรับบอลจากแดนกลาง และวิ่งทะลุช่องเข้าไปในกรอบเขตโทษ เมื่อกองหน้าตัวเป้าดึงตัวประกบออกไป เขาต้องมีการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดเพื่อให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายที่สุดอยู่เสมอ มาดูกันว่าค่าพลังหลักๆ ที่จำเป็นสำหรับ SS ในบทบาท Second Striker SS มีอะไรบ้าง 1. Finishing การจบสกอร์ คือหัวใจหลัก เพราะเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการยิงประตูบ่อยครั้ง 2. Off the ball การเคลื่อนที่หาช่องต้องยอดเยี่ยมในการวิ่งทะลุแนวรับเข้าสู่พื้นที่ว่าง 3. Anticipation การคาดการณ์เพื่ออ่านจังหวะการจ่ายบอลของเพื่อนและจังหวะการทำประตูที่ถูกต้อง 4. Composure ความเยือกเย็นเมื่ออยู่หน้าประตูหรือต้องรับบอลในพื้นที่อันตราย 5. Decisions การตัดสินใจว่าเมื่อไรควรยิง เมื่อไรควรจ่าย และเมื่อไรควรเลี้ยงบอล 6. Passing และเทคนิค การส่งบอลและเทคนิคเพื่อเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีม และทำชิ่งในพื้นที่แคบๆ SS ที่ดีต้องการทักษะของ Poacher ผสมกับทักษะของ Advanced Playmaker จอมทัพตัวรุกทำให้เขาเป็นกองหน้าที่มีประสิทธิภาพสูง ทั้งในการทำประตูและการสร้างโอกาส สรุปแล้วบทบาท Second Striker SS เหมาะสำหรับผู้จัดการทีมที่ใช้กองหน้าคู่ หรือต้องการผู้เล่นหมายเลข 10 ที่เน้นการทำประตู เขาคือผู้เล่นที่มอบความยืดหยุ่นในการโจมตี และความอันตรายในการทำประตูจากพื้นที่ตัวต่ำให้กับทีม นักเตะที่เหมาะสมกับ role Second Striker SS ที่มีค่าพลัง Finishing Off the Ball Anticipation และ Composure ในระดับสูง จะเป็นผู้เล่นที่ล้ำค่าในการขับเคลื่อนเกมรุก ตัวอย่างนักเตะที่เหมาะกับสไตล์นี้ อองตวน กริสมัน โทมัส มูลเลอร์ หรือเวนรูนี่ ในช่วงที่เล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีความชาญฉลาดในการเคลื่อนที่และการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม เนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตาม LenFM ไว้เลยนะครับ วิดีโอหน้าอยากให้ผมเจาะลึกบทบาทไหน คอมเมนต์บอกมาเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
See you in the next match. See you in the next match. See you in the next match. แสงไฟดับแต่เกมยังไม่จบ เล่น FM ทุกคลิปคือบทใหม่.